ครับ มื้อนี้ก็นอนอยู่อุทยานบ้านสวนครับผมก็ สิลองทดสอบใส่เบ็ดขวดพอดีมีปลา บอนหลายจากปลาโดปลาชะโด ปลาคอใหญ่ครับผมใส่เป็นเนื้อ น้ำมันหมูสามชั้นย่างครับผม แบบทุนขวดครับ โยนลงไปนะครับ ไปบ่ได้ครับ ไปแล้วครับผมใส่3ขวดครับ ขวดหนึ่งคุณดูพู เดี๋ยวรอลุ้นกันครับผมสายๆมา ครับผมใส่เบ็ด เหยื่อแฮมเบอร์เกอร์ครับผมนี่ครับ เป็น แฮมปิ้ง แล้วก็ใส่เบ็ดขวดครับผมหูสึกว่าถือปลาแล้วครับปูน ครับมันดึงไปติดอยู่ปุ่น เดี๋ยวไปใส่อีก3หลังครับผม เราก็รอลุ้นกัน เป็นลูกชิ้นแผ่นครับผม ของซื้อมาแต่ ร้านเนื้อย่างครับผม นี่ครับผมเป็นชีสแผ่นครับผมเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ ว่ามันจะถือปลาหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอามารอลุ้นกันรอลุ้นครับ หูซื้อว่าบ่าวหยองใส่เบ็ดอยู่อุทยานบ้านสวนกะ กับใส่หม่องไปยามกันแล้วครับผม ใส่ลงไป ใส่เลยนี่ต่อได้เลยครับผมปลาซานี่หลายว่าท่าน ทั้งปลาเลี้ยงทั้งปลาธรรมศาสตร์ครับ ไปครับผมใส่ต่อ ใส่มันแล้ว ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับเหยื่อชีส ที่เป็นเบ็ดไอ เบ็ดทุ่นขวด ใส่เป็นเหยื่อไอ น้ำมันหมูครับผมซื้อมาแต่ กินในย่างเหลือก็เหลือเป็นน้ำมันก็เลยเอามาใส่เป็นเบ็ดทุ่นขวดครับผมเดี๋ยวเราลุ้นกันครับผมใส่เบ็ด ตัวนี้หาขั้นครับพี่น้อง ไปแล้วครับ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องเอ้ย ทักทายกันก่อนครับผม ครับผมสวัสดีครับบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับผม อุ้ย บ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับผมอุทยานบ้านสวนครับ มานอนพักผ่อนครับผม ครับผม โชคดีด้วยครับเด้อ บ่าวหยองกับบ่าวลี่โชคดีนะครับ อย่า
โคลงเคงเลยครับ
โชคดีด้วยครับเด้อ พยายามเบ็ดกับยามมองให้หมานเด้อ ไปจะได้ขนาดคือลมเอเลดลงไปสั่น
เอากี่รีบ่นี่ ก็บางอย่างมาบอกผมนอนอยู่ ข้างล่างผู้เดียวเว้ย ย่านผี
ครับผมเสามากอะรีแลกซ์ครับผมพักผ่อนอยู่อุทยานบ้านสวนครับ ช่วงน้ำขึ้น ไปใส่หม่องกับใส่เบ็ด
โอ้ประกาศอากาศดีมากครับ
เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับ เป็นอย่างไรมูฮือจา ยีสบายแท้ ที่พักตากอากาศ ยะยะยะ
ตากน้ำตากน้ำ
ท่านยัดกับท่านดมด้วยนี่
บ้าเหรอคู่เขา
ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าใครตกน้ำตรงนี้นะ
จำไม่ได้ละ ลูกใครถีบใครอ่ะ
โอ้โหครับผม
กาแฟสักแก้ว
กระท่อมกลางน้ำก็โอเคครับ
กาแฟสักแก้วไหม
ก็จัดไปก่อนท่านจัดไปก่อน เดี๋ยวผมรอดูปลา เบาหยอง กับท่านเบาลี่ก่อน
เดี๋ยวมาปักไปกู้เบ็ดเสร็จเดี๋ยว
พอดี FC มาเยี่ยมสรยัตครับผม
กู้มอง
เบาลี่ ก็รอดูเฉยๆท่านพอดีผมใส่ไอ้อะไรนะ ก็เรียกว่าอะไรนะท่านดม
ไหน
เบ็ดที่ใส่ขวดอะเบ็ดทุ่นเนาะ
ม
ทุ่นขวดั
ดในขวดนะ
มันได้ขวดครับ
ใส่ไว้ตรงไหน
ในสระท่านไง
ตอนนี้นะใส่ตรงไหนเมื่อเย็นนะ
เมื่อเช้า
อ๋อเมื่อกี้นะ
เห็นปลามันขึ้นเนาะใส่เบ็ดด้วย5 คัน ก็รอลุ้นกันเดี๋ยวดูปลาพวกเขาก่อน แล้วพวกเขาใส่อะไรใส่มองกับใส่เบ็ดบ่
ใส่เบ็ด นู้เบ็ดใส่ไปถึงนู่นละ
ฮะ
60 70 คันเนาะ
ไม่ใช่เรือคว่ำแล้วบ่
ไม่ได้ยามครับไม่ได้ยาม
ครับผมโอ้ยามเช้าครับผมอุทยานบ้านสวนกระท่อม กลางน้ำหมองนี้ก็เป็นหมองจิบกาแฟครับ
ได้ยินเสียง
เคยติดงูหลายบ่ ครับผม
เอียนว่าติดเอียน
บรรยากาศครับ บางเฮงคือบ่พยายามมองในเพิ่น
กาแฟอยู่
โอ้บางเฮงจิบกาแฟอยู่ครับบางเฮงจิบกาแฟอยู่ ครับผมรอลุ้นกันพี่น้องบ้านเฮาเอ้ยอุทยานบ้านสวนครับผม
คนยามเบ็ด
ครับวันนี้เฮาก็มี หนุ่มรูปหล่อครับผมบ่าวดม ท่านดมครับ วันนี้มาดูปลาด้วย ก็เป็นเพื่อนอุทยานบ้านสวนครับ
ครับ มาจิบกาแฟรอดูเบาลี่
มาจิบกาแฟ ดูปลาเห็นบอกว่าบาวลี่กับบาวหยองไปยามมองกูมอง
ยามเบ็ดยามเบ็ด
ยำเบ็ด
มองยังไม่ได้ยาม
เป็นยังไงเนาะหมูฮือจา
โอ้ยจ้า
ลิ้นการบ่เนาะ
เอียน
ลิ้นการบ่ครับ
มีเอียนจากตัววะ
ดึงเยอะมากเลยครับ
จริงอ่ะ ต้องแก้มือต้องแก้มือ ต้องแก้มือละ
ไม่น่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้ช็อต
ใส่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 
เฮ้ย ปลาโคใหญ่
ปลาข้อเยมาหดแล้วอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้
ปลาโคใหญ่ นี่ปลาโคใหญ่
ใส่
นี่ปลาโคใหญ่
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้
นี่ปลาโคใหญ่ต้องกางเกงไง
มัน
โอ้ผมชี้ผิดโอ้อยู่ทางนี้
โอ้ไอ้เฮงขึ้นยังไงเนาะ
เอา ไอ้ลูก
ซอยซอยแน่
ขึ้นยังไงเนาะวะ
โอ้
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
งานปลาโคไง
โอ้
โอ้
แต่แม่นพยายาม
มา
โอ้ตัวแรกใครกิน
โอ้รุนแรง
ถ้า
ตัวแรกใครกิน
สู้หลังว่ะโอ้ยตาที่
โอ้
ไม่
ใด
เกี่ยว
ปักตอนกลางวันที่
ก็เขา
ปักตอนกลางวันน่าจะกินเลย
โอ้
ถ้าพยายามบางคืนนี่ได้หลายเติบไปเลยนี่
ครับ
ได้ไร
สู้หลังเลยครับบางน้องครับ
บ่นาเลยเนาะเบาดีเนาะ
จะได้
แรงขนาดอ่ะ
แต่ว่า
อันนี้เอียนเอียนเอียน
แหมมองไปเอานี่ก็ย่างเต็มเลย
ถามมาเสียบไป
เดี๋ยวยามมองเดี๋ยวพยายาม
ไว้
มองนี่
มองต่อ
ก็ย่างเต็มเลย
เอาไปต้ม
เป็ดหน่อยเป็ดหน่อย เป็ดหน่อย
อ่ะท่านเธอยังหน้านี่
เดี๋ยวยังหน้า
บ้านปลายปรัง
บ้านไปปรัง
เดี๋ยวอู้ปลาเนื้ออ่อนเต็มเลย
เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้อ่อน เฮ้ยเดี๋ยวไปกูมองต่อ
ไปกูมองด้วยล่ะคือปกูมาบ่ยอง ท่านยัดจะไปกู้ใช่ไหม จะไปกู้บ่
เดี๋ยวไปกู้ถ่ายคลิปอยู่นี่แหละ
โอ้ผมต้องไปดู ปลาที่ผมใส่ในสระท่านด้วย มันตุ๊บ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 อยู่ ครับผม <laughs> ได้เหยื่อขี่ไก่เดือนมาใหม่ครับผมขี่ตะโลยครับขี่ตะโลยไง ใส่เบ็ดไว้เรียบร้อยแล้วใส่ เปลี่ยนไหมครับ เพราะมันบ่ถือพี่น้องไอ้ใส่เหยื่อฉีดมันบ่ถือเนี่ยครับผมใส่เดือนไปละ ไปอย่างย่ามมึงมันถือว่า ไว้ใส่เอาปลาธรรมชาติครับผมพอดีมีปลาชะโดกับปลาโคอยู่ในสระ เจ้าของสวนมันบอกครับผม อุทยานบ้านสวนสรยาทั้ง เอาครับเอาถึงแล้วถึงแล้ว อย่างนอ ครับผมปลายังปลายัง บ่ถือครับผม เอาละครับ ปลาโคบ่ ปลายังนอกครับพี่น้อง โอ้ บ่แมนบ่แมน ใส่ปลา สิมีปลาคอกับปลาโดเพิ่นเอาปลานิ่นมาลงเลี้ยงครับผม หลายเติบอยู่ อ๋อถือแล้วครับถือแล้ว ปลายังไง ปลายังปลายัง ถ้าเป็นปลานิ่นบ่เอาครับ โอ้ โห ครับผมเดี๋ยวมารอลุ้นกัน ไปเบิ่งปลาหยองกูมองก่อน รอลุ้นครับผมรอลุ้น เอาเฟาลี่ไปบ่
โดดอย่างนี้เลยวะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปเรือตามไป
ไปไปขึ้นหยองไป
โอ้โห
เฮ้ย โดดจริงตัวนี้
ผมเองไม่อยาก
บ่โดดบ่ได้เด้เบาลี่บ่ได้อาบน้ำ3 มื้อว่าซั่น
ว้าย
ไปก่อนแล้วครับไปก่อนแล้ว โอเคครับเดี๋ยว ไปตามดูฝั่งนี้
ท่านยัด ผมรอดูด้วย
ไปด้วยป่ะ
รอดู
โอเคครับผม
ได้ยินข่าวว่า ปลาขยงไข่ติดเยอะแยะ กับปลาขาวเหรอเบาลี่
ไปดูกับปลาขาวไปดูมาแล้วเมื่อกี้
เบาหยองปลาโดกันทำเลย ไปเฝ้าไป เดี๋ยวสิทารุ่นน้ำ ครับผมก็ บรรยากาศย่ำเช้าครับ มาเล่นมาสูดอากาศหายใจแบบธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะเบาลีเนาะ
ครับผม
แบบธรรมชาติครับ
หันไปแนวผูขึ้นนอนเลย
พูนอยู่เทิงพูน
ไอ้นี่กับมี่นี่
ลงไปลงมาก็ยาก
นอนกลางเต็นท์นอน
ดูหนองทรายลงมาเลย
นะ
<laughs>
ฝนตกที่หน้าตัก
เอาครับผมรอลุ้นกัน ระวังรอลุ้นผมกับสีย่างไปรอเบิ่งเบ็ดมันถือบ่
อืม
น้ำเบาหลีเนาะ
ครับผม
พอดีใส่เบ็ดไว้ฟังนี่ครับผม
ครับผม
แบ่งกันทำมาหากินครับผม
ครับ
ซอยกันครับผม
หากับข้าวตอนเช้า
หากับไก่กับเขาวยามเช้าครับผมถ้าบ่ได้ก็จังไดก็มันมีอีกบอนหนึงครับ ปูนเพิ่นเลี้ยงปลาดุกไว้ รอครับพี่น้อง เอาละครับผม ทีมงานก็สรยาต บ่าวหยองมาจากยามม่องครับผมเขาก็มาล่อลุ่นกันเบิ้งว่าเป็นหมูหรือจา ลิ้นสีการบ่ครับผม
ถ่ายขาอ่อนนะ ถ่ายขาอ่อนนะเดี๋ยวเห็นคน คนด้วยคนเต็มขาอ่อน
ครับผมนี่แหละครับผมความสุขแบบบ้านๆครับ
คนเต็มขา
หาโอกาสมาพักผ่อนครับผม ได้ใส่ชีวิตหากินกันใส่เบ็ดใส่หม่องก็ว่ากันไป ว่ายังไงฐานคือบ่ เบาหยอง
จัดหนักจุดบอลไปเลย
โอ้นี่คือ โอเคบ่ ปลาหยังปลาหยัง
ปลาขยงกับปลาขาว
โอ้ยปลาขาวแม่นเน่าเมื่อไหร่วะ เอาเบาลี่ยกขึ้นมาเบิ้ง
โอ้ยอันนี้บ่ กูใช้แห้งเรือเหรอ
ปลาแยงตัวใหญ่อะ ต้มแล้ว พอต้มพอต้ม
ต้มอยู่ขอทานครับ
ปลายังปลานางวะนี่โอ้ปลาขาว
ปลานี่อ่อน
ปลาเนียน โอ้คืออยู่บาลีคืออยู่ไปเฮามีหอดปลาบูทองตัวนี้ เอาละครับผม หมดหน้าที่ของผมแล้วตอนนี้ผมก็สิไปเบิ่งเบ็ดผมตัวใส่ไว้ในสระ
พยายามจะ ไปใส่เบ็ดเหลือง ถือเนี่ยแหละข้างเราเนาะ
ถืออยู่
ถ้าปลาหันปลามีกันศึกษา
ปลามีการศึกษา
โอเคครับผม
มันฉลาดแน่
มัน
บอลน่ะเขาฝึก
ท่านยัด
เอาตัวรอดวะ
ปลุกท่านสิว่าหน่อย
ดีว่าเอ้ย
นอนอยู่ข้างบน
ต้องให้
มวน
ที่รักปัดขิกมาปลุกเหรอ
เดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งเบ็ดครับพี่น้อง อันนี้เบ้าย้องเสร็จยังครับ
ของเขาอะ
มา
เดี๋ยวไปเอา
ถ้ามาอุทยานบ้านสวนบ่ได้เลยต้องย่างเลาะตลอดสวนเพิ่นนี่ธรรมชาติบ่ลี
ต้องย่างเก็บผักเก็บยังไม่เลย
โอ้มีหอดเห็ดเฟืองนะพี่น้อง
หาพวก ขิงขาตะไคร้
มีหอดเห็ดเฟืองนะตัวนี้โอเค
ไปกู้เบ็ดเหรอ
สิไปเบิ่งเบ็ด มันสิจวดบ่ เบิ่ง
โอ้ยขาดครับ
ปลาดเบาหลีปลาคอบ่ ปลาคอปลาโด
ถือจะปลาอีหยังนะครับ
ว้ายไปสั่นย่างไปเบิ่งของผมเบาหลี ของผมพูนเบาหลี
ดึง
หาขั้นหนึงดอก
ฮะ
หาขั้น
หาขั้นที่เด็ด
ที่เด็ด
โอ้สิได้
ปลาเบาหลีแม่นถึกแล้วบ่
เป็นเงินนิ่งบ่ครับคือนิ่งเลย
นั่นวะ <laughs> เอาไปหาหลังนึงดอก บ่ถือกันพูดแล้วปล่อยไว้ เพ่นพูดแล้วจะค่อยมายาม หากินปลามองกัน กับปลาเบ็ดเบาหลี มีหลุ่นข้างหน้าเบาหลี
เบานอนที่มึงไปใส่เลยอุ้ย
เงียบมือจ่อยเอาเสียไปก่อน พูนข้างหน้าเบาหลี ปลายัง ถ้าเป็นปลาเลี้ยงบ่เอาเด้ ถ้าเป็นปลานิ่นบ่เอา เอา
ผมยังบ่เอาบ่ ควรเนี่ยไปใส่กับตัวนั้นเบาหยองขึ้น
ปลาตองบ่ โอ้ยปลานิ่นปล่อยไปเบาหลี ปล่อยแต่ตัวใหญ่กว่านี้พ่อเอาอยู่เนาะ
เนาะเบาน้องผมใส่มัดมือยังบ่ได้เบาน้องบอกโอ้ย
<laughs> ไปหลุนมาปลาคอเอาเบาหลีข้างหน้าถึกอีกแล้วครับ
นะครับ
พูน จมไปสิ
แม่มันนี่
แมน เป็นปลาคอนะครับพี่น้องเอ้ย ปลาคอดิปลาคอแท้ เอาปลาคอแท้ ปลาคอดึงมาสิปลาคอ ปลาลี ดึงข้างล่าง อุ้ยขาดปาก ปลายังดึงแห้งเนาะ
ดึงแง่ครับ
ปลาคอบ่
จักมันควงเพื่อไม่อยู่ของเรา เมื่อไหร่ครับ
มีอีกขั้นหนึ่งครับมีขั้นหนึ่ง
ก็เดี๋ยวรุ่นกูหลังเลยข้างล่างมึง
เดี๋ยวก็ไปเอาเงี้ยมาใส่ไว้
ผมใส่หมูร้านผู้ใดยังดิ
อ๋อขั้นนี้ประมาณเอาอีกแล้วครับ
ดีนะ โอ้โหแต่คนตกเลยครับน้อง
หนูหลายได้เบาหลี
ร้อนปะ
จบข่าว
ผมใส่ไปไหน
ใส่เบ็ดขวดไว้จักถือบ่ถือ
จะควรขึ้นบ่ครับ
ใส่วังแรงโอวังเสาครับ
ได้ล่ะ
มาพูน
ร้อยบ่ล่ะ
ขวดน้อยไหม สงสัยบ่ถือมั้ง นี่3 ขวดไปเฮา
มันคือนี่คือสีแดงเลยครับ
ไปหากินต้มปลาดีวะครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศเนาะเบาหลีเนาะ
ผมสุดยอดจริง
โอเคครับผมธรรมชาติลมลื่นครับผมสูดอากาศแบบธรรมชาติ
ๆวันนี้
มาโผล่กันหนึ่งกับม้วนเนาะเบาหลีเนาะ
มีความสุข
อยู่ในกันบ่ได้พ่อ100 ปีเดียวเนาะ
ครับ ตัวมัน
เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกรอบนึงครับเดี๋ยวไปเอาเหยื่อมาเปลี่ยนไว้ ไปหากินต้มปลากระแยง ปลากระแยงที่สรยากูมาเบาดีใส่กับเบาหยองของว่านบ่
ครับผม
ต้มปลากระแยงครับพี่น้องมา ภาพบรรยากาศโอ้คือครับพี่น้อง บรรยากาศผู้ ปลดปลาอยู่ครับท่านผู้ ครับพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องสำหรับ part นี้ก็ แวะ ชมอุทยานบ้านสวนเพิ่น หาอยู่หากินแล้วก็ ซอยกันทำมาหากินครับผมพอดี ผมก็มาใส่เบ็ดปลาเพื่อที่สิหวังเอาปลาคอแต่ปลานิ่นผมบอกครับผมเป็นปลาเลี้ยงเพิ่นปล่อยไป รอหลุนมึงปลาคออีกครับผม สำหรับ part นี้ ผมบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตกะ บ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตขอลาแต่เพียงเท่านี้ขอฝากติดตามอุทยานบ้านสวน สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อนำครับผมวันนี้ขอสวัสดีครับ ไปเบิ่ง FC บ่าวหลีเพิ่นมาเล่นสวน อุทยานบ้านสวนนำครับ